สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้คุณครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมค่ะ เด็กสงสัยไหมคะว่าความสัมพันธ์คืออะไร เด็กๆเห็นอะไรรอบๆตัวคุณครูไหมคะ เห็นไหม สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ สวยงามไหมคะ ความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อม ของเราก็คือ การที่เราอาศัยซึ่งกันและกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่ะเด็กคะอย่างเช่น มีแม่น้ำแบบนี้ มีแอ่งน้ำแบบนี้ก็จะมีปลา มีหอย มีปูอยู่ในแม่น้ำ เราก็สามารถมา อาศัยโดยการจับปลาหาปลาไปขายได้ หรือบางทีเราอาจจะเอาปลามาเลี้ยงก็ได้นะคะเด็กๆเพื่อเป็นการ สร้างอาชีพสร้างรายได้ของเราได้เหมือนกันค่ะเด็กเห็นข้างๆคุณครูไหมคะนี่เห็นไหมเห็นทุ่งนากว้างไกลแบบนี้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ความสัมพันธ์นี้ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับคนแล้วก็ธรรมชาติเหมือนกัน แต่ในเมื่อเรามีข้าวมีทุ่งนาแล้วก็จะได้ข้าวออกมา ได้ข้าวออกมาเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารหรือนำไปจำหน่ายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้อีกเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เป็นความสัมพันธ์เล็กๆน้อยๆของธรรมชาติกับธรรมชาติเหมือนกัน ถ้ามีทุ่งนา แสดงว่าต้องมีปู มีปลา มีหอยตัวเล็กๆอยู่ในนั้น เห็นไหมคะว่าธรรมชาติกับธรรมชาติเขาก็เอื้อเฟื้อช่วยกันเหมือนกัน มีนาก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่ในนั้น มีสัตว์อยู่ในนั้นด้วยเหมือนกัน แล้วอย่างเนี้ยยังเป็นธรรมชาติและก็ชุมชน เห็นไหมคะว่าเด็กๆคะเขามีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันไปหมดเลย มีธรรมชาติสวยๆ เป็นสถานที่ให้เราท่องเที่ยวได้อีกด้วย แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนได้อีกด้วยค่ะเด็กๆคะ เห็นไหมคะเด็กๆคะในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในชุมชนก็มีความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมอยู่ในนั้นเหมือนกัน แล้ววันนี้คุณครูก็มีภารกิจเล็กๆน้อยๆให้เด็กได้ไปดูในคลิปต่อไป สนใจหรือยังนะ ถ้าสนใจแล้วมาฟังครูอธิบายก่อน คลิปต่อไปนี้ที่คุณครูจะให้เด็กดูก็คือ เป็นการไปสังเกต การพลางตัวของสัตว์ต่างๆ ว่าเขาสามารถพลางตัวได้อย่างไร แล้วพลางตัวไปเพื่ออะไร เด็กๆคะลองไปสังเกตแล้วลองฝึกดูซิว่าเด็กๆจะสามารถพลางตัวได้เหมือนสัตว์เหล่านั้นหรือเปล่านะ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะเด็กๆคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ